เก่งขายตัดราคาคนอื่น ยังก๊อปสูตรคนอื่นไปขายอีก ไม่รู้จักบุญคุณคนเอาซะเลย
ผีเจาะปากมาพูดหรือไงฮะ
ถ้าวันนี้เธอขายหมดภายในหนึ่งชั่วโมง ฉันจะยอมรับเธอเลยว่าเธอ
เก่งจริง หมูปิ้งน้ำตกได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะสุดหล่อหมูปิ้งน้ำตกไหมคะ ไม้ละสิบบาทค่ะ หมูปิ้งน้ำตกไหมคะ
น่ากินจังเลยค่ะ
ไม้ละสิบบาทนะคะ ลูกค้า
คุณพี่คนสวยค่ะ ทางนี้ดีกว่าค่ะคุณพี่ หมูปิ้งน้ำตกนรกแตก จุ่มซอสน้ำตกยั่วๆแซ่บๆเน้นๆค่ะ ไม้ละเจ็ดบาทเองนะคะคุณพี่
ไม้ละเจ็ดบาท
เฮ้ย ลูกค้า แม่ นี่มันขายตัดราคากันนี่ทำแบบนี้มันเกินไปปะ
ทำไมอ่ะฉันอยากให้ลูกค้ากินของที่ดีกว่าถูกกว่าทำไมจะขายไม่ได้ คุณพี่ขาหมูของฉันนะคะเป็นหมูนำเข้าจากต่างประเทศค่ะหมูคุโรบุตะค่ะคุณพี่ส่วนน้ำซอสนะคะหมูน้ำตกเนี่ยส่วนผสมข้างในที่เป็นผักเป็นผักออร์แกนิกทุกอย่างเลยค่ะ
โหดีจังเลยนะคะ งั้นวันนี้เหมาไปเลยค่ะสิบไม้
คุณพี่นี่นะคะนอกจากจะมีความสวยที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยยังจะฉลาดเลือกอีกนะคะเนี่ยโอ้โห ถูกใจแม่ค้ามากเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวแม่ค้านะคะซื้อสิบไม้แถมให้เลยค่ะหนึ่งไม้จุกๆค่ะคุณพี
โอ่้ยแม่ค้าใจดีจังเลยค่ะ
ยินดีค่ะ <laughs> นี่ค่ะคุณพี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ น่ากินมาก อืม อร่อยมาก
ถ้าอร่อยกว่าที่อื่นแถวๆนี้ก็ฝากบอกต่อด้วยนะคะคุณพี่ถ้าอยากจะชิมที่ดีกว่าถูกกว่า
ได้เลยค่ะ
<laughs> เจ็ดสิบบาทค่ะคุณพี
ค่ะ
่
นี่ค่ะเจ็ดสิบบาท
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอให้อร่อยกับหมูปิ้งน้ำตกนรกแตกนะคะคุณพี่
โอ้ยแตกคักแตกแน่เนาะอีแม่ นี่แม่ ฉันว่าหมูแกราคามันถูกแปลกๆนะ ไปรับมาจากไหน
นี่ แกจะสงสัยอะไรฉันนักหนาเนี่ยถามจริงเหอะหมูของฉันเนี่ยเป็นหมูนำเข้าจากต่างประเทศ หมูคุโรบุตะ คนจนๆอย่างแก คงไม่รู้เรื่องหรอก
ทำไมมันขายถูกจังวะ
ขายหมดแล้วเว้ย นี่ขนาดเปิดร้านวันแรกนะยังขายดีขนาดนี้เลย
เก่งจริงๆ เก่งขายตัดราคาคนอื่น แถมไม่พอนะ ยังก๊อปสูตรคนอื่นไปขายอีก วันก่อนทำเป็นมาถามว่าที่นี่ลูกค้าเยอะไหม ขายได้กำไรเท่าไหร่ สูตรน้ำตกทำยังไง ไปรับหมูมาจากที่ไหน ไอเราก็ใจดีบอกให้รู้ ไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าจะกล้าทำแบบนี้กับคนที่ช่วยเหลือตัวเองได้ คนสมัยนี้เนี่ยไม่รู้จักบุญคุณคนเอาซะเลย งั้นก็ขอให้ขายดีๆนะจ๊ะ ขายให้ดีในทุกๆวัน ขายให้หมดร้าน ขายทั้งร้านไปเลยก็ยิ่งดี
แหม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  อิจฉาฉันเหรอจ๊ะที่ขายดีเกินหน้าเกินตาเธออะนี่แค่ขายวันแรกนะยังขายดีขนาดนี้เลย
หรอ
แล้วจะบอกอะไรให้ฟังนะจ๊ะ ไอ้สูตรเนี่ยฉันก็ไม่ได้ก๊อปของเธอมาอย่างนี่เอาสูตรในตอกตอกมา สูตรของเขาอะขายดีอยู่ละ ร้านเธออะตั้งแต่เปิดมาเคยขายหมดไวเหมือนฉันปะล่ะ
จ้าแม่คนเก่ง ไม่ก๊อปก็ไม่ก๊อป ทั้งหมูปิ้งทั้งหม้อ ทั้งร้านเนี่ยเหมือนกับร้านฉันเป๊ะเลย
ไม่เห็นจะเหมือนเลยเหมือนตรงไหน
ขายแบบนี้จะได้กำไรหรือเปล่าเหอะ จากปสกของฉันนะขายแบบนี้ขายได้ไม่นานเดี๋ยวก็เจ๊ง <laughs>
ผีเจาะปากมาพูดหรือไงฮะ ขายดีก็คือขายดีอ่ะมันจะมาเจ๊งได้ไง
ก็ไม่รู้สินะก็เห็นเห็นกันอยู่อะขายดีจนเจ๊งไง ไม่เคยได้ยินหรอ <laughs>
กลับละ ขายดีก็คือขายดีจะมาเจ๊งได้ไง พูดอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ ดูฉันให้ดีกันแล้วกันนะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้า ฉันจะขายให้หมดภายในเจ็ดโมงเช้า ทุบสถิติเมื่อวานไปเลย
แน่ใจ ถ้าวันนี้เธอขายหมดภายในหนึ่งชั่วโมงฉันจะยอมรับเธอเลยว่าเธอ
เก่งจริง
และเธออ่ะก็เตรียมผ้าสามสีแล้วก็พวงมาลัยมาไหว้ฉันได้เลยนะจ๊ะพร้อมกับเรียกฉันว่าหนุ่งเมหมูปิ้งน้ำตกนรกแตก โนหนึ่ง
ได้สิ พอเผลอนะฉันว่าเธออาจจะขายหมดภายในสามสิบนาทีเลยก็ได้
นี่เธอ พูดเหมือนกับว่าอยากให้ฉันขายหมดไวๆอย่างนั้นแหละ
ก็เธออยากให้ฉันยอมรับเธอไม่ใช่หรอ
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เธอเองก็เตรียมตัวไว้ก็แล้วกัน
งั้นฉันไม่เกรงใจเธอแล้วนะ
เกรงจงเกรงใจแหละ อะไรกันคะเนี่ย กลัวแพ้หนุ่งเมย์ถึงขนาดต้องลดราคากันเลยเหรอ
ไม่ได้กลัวจ้า แล้วทีเนี้ย จะเอายังไงอ๋อ
ได้ ลดราคากันไปเลย
หมูปิ้งไม้ละสามบาท ซื้อสิบไม้แถมฟรีหนึ่งไม้ซื้อยี่สิบไม้แถมไปเลยจ้าสามไม้ราคาพิเศษไปเลย
เอายังไงดีเนี่ย ขนาดเมื่อวานขายไม้เจ็ดบาทกำไรก็แทบจะไม่เหลือเลย วันนี้ลดราคาลงไปอีกเหลือไม้ละสามบาท ทุนก็แทบจะไม่ได้คืนแล้วเนี่ย แต่ถ้าไม่ลดราคา ขายไม่ได้แน่ และเราก็ไม่รู้อีกว่าใหญ่เยลลี่เนี่ยจะขายถูกที่สุดอีกเท่าไหร่ เอาละฉันตัดสินใจละ งานนี้เสียเงินไม่ว่า แต่เสียหน้านี่ไม่ได้
ถึงเวลาแล้วสินะ
หมูปิ้งราคาโคตรพิเศษ ไม้ละหนึ่งบาทเท่านั้น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้วันเดียวไม่จำกัดไม้จ้า มาก่อนได้ก่อนช้าหมดอดนะจ๊ะ
หมูปิ้งที่ปิ้งแล้วห้าสิบไม้ หมูปิ้งที่ยังไม่ปิ้ง สองร้อยห้าสิบไม้ ไม้ละหนึ่งบาท ก็เป็นสามร้อยบาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ก็เท่ากับว่าลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็รวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้วน อ่ะเอาไปเลยสองร้อย ไม่ต้องทอน หมูปิ้งทั้งหมดเนี่ยเป็นของฉันแล้วนะเพราะถือว่า ฉันซื้อไปแล้ว
เยลลี่
หมูปิ้งน้ำตกจ้าไม้ละสิบบาทซื้อสิบไม้แถมฟรีไปเลยจ้าหนึ่งไม้ เล่เข้ามา ค่ะ เอาหมูปิ้งกี่ไม้คะ
สิบ
ยี่สิบ สามสิบ
สี่สิบ
ผมชอบกินไก่
ผมชอบกินหมู
ผมชอบกินน้ำจิ้ม
ผมชอบกินลิฟ
เออเดี๋ยวนะคะเอากี่ไม้กันแน่คะเนี่ย
เอาสิบไม้ค่ะ
ยี่สิบ สามสิบ
สี่สิบ
เออ <laughs> โอเคค่ะ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ ยังไม่ถึงชั่วโมงก็ขายหมดแล้วเว้ย เป็นไงล่ะ แบบเนี้ยต้องเรียกฉันว่าคุณนุ้งเยลลี่หมูปิ้งน้ำตก นรกแตกโนหนึ่งละมั้งแบบเนี้ยนะต้องเอาผ้าสามสีหรือว่าพวงมาลัยสามสีมาไหว้ฉันแล้วนะ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ
ฉัน ขอโทษเธอนะเยลลี่ ฮะ ฉันขอโทษเธอนะ ฉันทำไม่ดีกับเธอแบบนี้ทั้งๆที่เธอเป็นคนบอกวิธีทำทุกอย่างเลยอะบอกว่าที่นี่ทำเลดี บอกว่าถ้าขายได้กำไรเท่าไหร่ บอกแม้กระทั่งสูตรน้ำตกของคุณแม่เธอที่อร่อยมากๆอีก ทำไมอะฉันไม่เข้าใจเลยอะฉันทำไม่ดีกับเธอขนาดนี้หักหลังเธอเอาสูตรของเธอมาขายแถมยังขายตัดราคาอีก แต่ เธอก็ยังมาทำดีกับฉันอยู่อีกอะ
นี่ ฉันเป็นแม่ค้ามาสี่ห้าปี ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะว่าฉันเจอกับอะไรอยู่แล้วอีกอย่างเธอก็เป็นเพื่อนฉันนะทำไมฉันจะไม่รู้ว่าเธอไม่ได้เป็นคนแบบนี้ฉันก็เลยอยากจะช่วยเธอไง ทีเนี้ย พอเข้าใจขึ้นมาแล้วหรือยัง
เข้าใจเลยอะ
นี่ ถึงท่อนนี้แล้วในละครก็ต้องรู้แล้วปะว่าต้องพูดอะไรต่ออะ
แล้วอะไรต่ออะ ต้องพูดอะไรต่อนี่จำบทไม่ได้แล้วนี่
เม จริงจังหน่อยสิ คนดูเยอะนะ
โอเค สามสองหนึ่ง action <coughs> ก็ เป็นธรรมดาป่ะที่เห็นเพื่อนได้ดีก็ต้องอิจฉานั่นแหละ ใครจะไม่อิจฉาล่ะฉันน่ะรู้จักเธอตั้งแต่เด็กๆดูฉันสิไม่เห็นมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยเธอขายหมูปิ้งอ่ะซื้อบ้านได้ตั้งห้าสิบล้านที่ดินอีกร้อยกว่าไร่นาฬิกาอีกสิบเรือน ทองอีกตั้งสามสิบโลนู่นแถมยังไม่พอนะสดๆร้อนๆเลยเธอเพิ่งไปถอยรถปอร์เช่มาอีกยี่สิบกว่าล้านใครจะไม่อิจฉา
แกก็เวอร์เกิน นั่นละครเกินไปปะ บ้าน รถที่ดิน ทองอ่ะเป็นของพ่อฉัน ส่วนนาฬิกา ยืมเพื่อนของเพื่อนมา
ว่าตรงไหนพูดความจริงทั้งนั้นแหละเพื่อนในรุ่นเดียวกันก็ประสบความสำเร็จกันไปหมดแหละ มีแต่ฉันเนี่ยแหละประสบปัญหารายวันเลยปัญหาอะไรก็ไม่รู้เข้ามาทุกวันไม่ซ้ำกันเลยเนี่ย จนตอนนี้นะคิดว่าเป็นผู้ประสบภัยธรรมชาติแล้วเนี่ย
ผู้ประสบภัยธรรมชาติ มันยังไงอะ
อะไร พอพอพอหนังไม่จบสักที ก็พูดตรงๆนะขอโทษแกนั่นแหละ ขอโทษนะ แล้วก็ ขอบใจแกมากๆเลยที่ทำให้ฉันคิดได้อะ เพื่อนดีๆแบบเนี้ยจะไปหาได้ที่ไหนเนี่ย
แกก็ชมฉันเกินไป นี่เมย์ฉันอะมีเพื่อนน้อยอยู่แล้วนะ แล้วฉันก็ไม่อยากจะเสียเพื่อนอย่างแกไปอีกคน ดีนะที่แกเข้าใจหัวอกแม่ค้าอย่างเราอะ เอางี้ไหม ถ้าแกอยากจะขายหมูปิ้งจริงอะ มาทำกับฉันไหม เรามาหุ้นกัน
จริงเหรอหุ้นอะไรอะ
หุ้นยนต์
หุ้นเลยกะ
หุ้นสวน ถูกแล้ว <laughs> เราก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันนะเนี่ย
ครั้งหนึ่งสมัยเรียน เมย์เป็นเพื่อนที่ดีช่วยเหลือเรามาตลอดแต่เพราะความอิจฉาแบบไม่เข้าใจก็เลยทำให้เพื่อนที่น่ารักคนหนึ่ง ยอมหักหลังความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ปล่อยให้ความรู้สึกนั้น มาทำลายความสัมพันธ์ที่ดีของเพื่อนไป
แต่โชคดีที่เยลลี่แข็งแกร่ง เพราะฉันคือ เยลลี่ซีรีส์ยังไงล่ะ
กดติดตามกันหรือยัง กดเดี๋ยวนี้เลยนะ
กดเดี๋ยวนี้เลยนะ
กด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 ขอบคุณค่ะ